ไม่มีอะไรเปิดเลย จ่ายไปบาทหนึ่ง ได้มาในราคากล่องละหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มั้งไม่รู้จำไม่ได้ เออ อ่ะ อ่ะ sorry sorry วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยนะครับแกะช่วยกันเปิด เราสั่งซื้อป๊อแป๊ะจากนายอินคุณเล่นนะ อ่า <laughs> ป๊อแป๊ะจากนายอินโคตรนะ ได้กระดาษมาด้วยนะครับ เป็นใบเสร็จ ตกกล่องละประมาณ เท่าไหร่พันสองร้อยห้าสิบบาท นายอินใจดีจัง เป็นอำนาจอารยะกับ เออ อำนาจเหมือนเดิม ส่วนป๊อแปะพันสองพันกว่าบาทผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันได้ใช้แน่นอน เปิดไม่มีอะไรครับ เปิดคนละกล่องเลยครับ ช่วยกันเปิดเลยครับ ไม่มีอะไรหรอก เปิดเลย
เปิดไม่มีคัตเตอร์
เปิดเลย ฮะไม่มีอ่ะ ก็ หายไปนาน เพิ่งได้แกะ เออ โอเคครับ หนึ่งกล่องมีกี่ใบเนี่ย สามสิบซองโดยประมาณนะครับ แยกกันแกะเลยนะครับตอนนี้ อุ้ยถุงราคาตั้งสองร้อยกว่าบาททุเรียน พันสอง เรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ ได้ไหม ชุบ มาเปิดกันเลยดีกว่า ตัดยังไงก็ได้ไม่ให้โดนการ์ด ทำไงดี <laughs> เราตัดมันก่อนดีกว่านะตอนนี้ ผมไม่ถนัดแฮะ เออ อย่างนี้ไปเลย เอ่อ แบทเทิลถามไม่มีอะไรเลย ซองต่อไป อุ้ย เป็น มาเป็น อี เอ็กซ์ Booster Energy โอ้ย อยากใช้กรรไกรเปิดมั่งจัง แต่ทำไม่ได้อะ ทำไม่เป็น <laughs> โอ้ ได้ตัวอะไรอะ เอเหรอ ของครับ หนูผี ก็ดูหน่อยนะครับ โอ้ ถังขยะรีไซเคิล โอ้ หนูผีกับถังขยะรีไซเคิล อะไรอะ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวสอบถามแล้วก็ โอ้ เกษากระพือปะ เออ เกษากระพือ เออ ขนมปังเทรนเนอร์ อยากได้ขนมปังสักสามก้อนกำลังดี โอ้ ฟิล ได้แหละ โอ้ เฮมิรามิ ดูนะครับ น้องตุ่น แล้วก็ปอย ตัวอะไรเนี่ย ซุกซ่อนในความทรงจำ เปิดแบบไม่มีความรู้ อี เอ็กซ์ เอามา โอ้ อะไร เอส อาร์ ออกแล้ว โอ้ ยอมรับเลย สกิลเปิดกระจอกมาก อ่า ต้องฝึกอีกเยอะเลย อ่า ขยะ ปึ๊บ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  ไม่มีอะไร โอ้ย ตก ค่อยเก็บทีหลัง โอ้ เอ อาร์ ของครับ เป็นชื่อ อุ้ย นี่ไง ขนมปังที่ตามหา อะไรขนมปังอะ ไม่เหรอ วืด <laughs> เกษากระพือ โอ้ เทรนเนอร์กับ ตัวอะไรไม่รู้ลืมชื่อ โอ้วันนี้ก็เปิดเร็วเหลือเกิน อืม ไหนดูซิไม่มีอะไรเลย แบบสอบถามแล้วก็ โอ้ ไอเทมติดโปเกมอน นกน้อย นกน้อย ได้อะไรครับ เอสเปซยังไม่ออกใช่ไหม
ได้เอลฟู
น้องเอลฟู ฟอย เกิดเกิด อุ้ย ไม่มีอะไร อุ้ย เป็นไงแหละ โอ้ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอะเฮ้ย เหมือนกันแหละ แกะผ้า อยากแบบ ตัดทีละห้าซองแล้วได้จัง โอ้ย มาแล้ว ฟ้าคะนองข้างครับ ก็โอเค ลงตัดไงเนี่ย ไม่ใช่ซองเงี้ย อยากฟิลแบบเปิดไงทีละห้าซอง แต่มันมีอะไรนะคำถามไงครับไม่ได้ อุ้ย ขนมปังมาแล้วใบที่สอง ได้แล้ว โอ้ ฟ้าคะนองข้างขอบคุณครับ มีขนมปังสองใบ น้ากล่องแหละ คอยาวไง ใช่ ไดโนเสาร์คอยาว โอ้ บีวะ ของดีนะเนี่ย เปิดสองกล่อง เจอกันใหม่ อี พี เดือนหน้า ประมาณต้นเดือน กลางเดือนปลายเดือนไม่รู้ อีกสองกล่องมั้ง โอ้ เติมความหล่นแล้วก็หนูผี ได้แหละ ซัพพอร์ต ผมครับ มัน เอ่อ โอ้ ได้สเก็ตบอร์ด ดีจัง ได้อะไรอ่ะ หุย ไอ้บ้า เป็นไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้จริงเว้ย เอส อาร์ ออกแล้วครับ เดี๋ยวได้ เอส เปซ เชี่ย ได้ความมั่นใจของมัตสึเมะนะฮะ เชียเชียเชีย แล้วที่เหลือ
อืม
สักครู่นะครับ ขอเวลาใส่ top load อะไรให้เรียบร้อยก่อน เพื่อไม่ให้เกิด โอ้ เอสเปซ นีโอ อัพเอเนจี โอ้ กล่องนี้โอเคนะ
ดวงกูไม่ใช่อะไรกับแบบนี้วะ เหี้ย
โอ้ได้นิวดีดีครับดีดีได้การ์ดดีหมดเลย
สัส ร้องไห้ละ อุ๊ยน่ารักจัง
ไหน
น้องจีราจีโน่
หนูผีหนูผีเขาเรียกหนูผีมัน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 ไม่ได้ชื่อเจลาจิโน่หรอกมันเรียกมันเรียกหนูผีกัน เกิดแก๊ส ก็อยากได้เบิ้ลอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้ อยากได้เบิ้ลเบิ้ลอัดอะไรก็ได้ที่แบบเป็น ขนมปัง มีไหมไม่มีแล้วก็
ของใครอะ
ขนมปัง ขยามหับตะไคร้ ผมยังไม่ออกเลยอะ เออ ชา อุ้ยมัฟฟินอุ้ยโคเลดอน กัดฟอย อุ้ยดีนะได้นาซึเมะกับนิโอดับเบิลเอเนจีโอเคมาก เก่งมากคนคนคนช่วยเปิดเก่งมาก ว่าผมยังไม่ออกเลย
อุ้ยน่ารัก
ไหนอ่ะ
แลนคูลัส
อุ้ย เอ อาร์ อันคูลัส แล้วก็มีวะของดีมาแล้ว
ไหนนี่บ้าง
นี่ไงมีวะ
อ๋อโน่ตัวนี้
ใช่มันชื่อโดโรมังโคใช่ปะโดโรมังโคปะ ไม่มีอีกแล้วโอ้สเก็ตบอร์ด เกิดแก๊ส เขาเปิดเร็วอะผมเปิดช้าเลย อ่าไม่มีอะไรเลย ขนมปังกินไปดีนะสักสักคนละสามสักหกใบกำลังดี อ่าไม่มีอะไรเลย น่าเศร้าจังเลย อยากแบบเปิดชึบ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 แล้วก็แบบได้เลยอย่างเงี้ยนั่นเลย
ก็นี่ไง
เออไม่ไม่หมายถึงแบบตัดตัดกรรไกร skill ต้องเปิดอีกเยอะเข้าใจ
ไม่เสี่ยงเลยดีกว่า
อู้ ทะเลทะลวง
โนกูก็
ไหนอุ้ย กุจิแมงกุจิ เกิดเกิด เบิ้ลไหม เบิ้ลไหม
โอ้น่ารักจัง
อืม
จีรามี่
ไหน หุย หุย จีรามี่เลยนะไม่ได้ง่ายๆเลยนะ
เหรอ
ใช่ โอ้โห ขนมปังขนมปังชอบชอบขนมปังเด็กรักสุขภาพ
ไม่จริงกินขนมปังไม่ได้รักสุขภาพอ่ะ
ไม่รู้ หนึ่ง
ดีต้องไปตรวจ
สอง อุ้ยสี่ใบนิ้วสี่ใบนิ้วโอเคนะโอเคนะไม่แย่นะสี่ใบแล้วนะก็โอเคไม่แย่
เปิดมาสามใบแล้ว
อะไรอ่ะ ดีมากเฮ้ยจริงเหรอ
ก็หนึ่งสองแล้วก็ไอ้น้องจิรามี่สาม
เจเรมี่อ่ะ ไม่ไม่ก็ เอ อาร์ สามใบอยู่แล้วแต่แบบ
ก็นี่หนึ่งสอง
แต่แต่โอเคที่ได้ไงก็ไม่ได้ว่าอุ้ยยังยังลืมของตัวของตัวเองไม่มีชุบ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 อ่ะเป็นไงมั่งเบิ้ลไหม
ไม่มี
เจอกันใหม่เดือนหน้าอีกทีเป็นหน้ากากเปลี่ยนเปลี่ยนหน้ามั้งจำชื่อไม่ได้ไม่มีครับแต่เป็นโอ้ เอ อาร์ เพเลฟเหรอหาชื่อไม่ออกอ่ะโอ้โหโยนมาให้อย่างนี้เลยเกิดเกิดตอนนี้มาเกือบครบละแต่ว่าเหลือขึ้นขึ้นน้ำกระเพื่อม
นี่น้องนี่น่ารักมากเลยน้องเซมิน
ไหนเหรอ เซมิมินใครคือเซมิมิน
เซมิน
เซมินอ๋อเทพปะถ้าจะไม่ผิดสักตัวแหละเทพแหละโอ้ยไม่มีอะไรไม่ค่อยว้าวอะไรเท่าไหร่มั้งปุ๊บเช็คไม่มีอีกแล้วทำไมฉันไม่ได้อะไรเลย
ตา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 
อะไรเหรออุ้ยมาครบพอดีเลยขึ้นน้ำกระเพื่อมผมครับครบพอดีเลยอ่ะไม่หมดอีกเหรอ
เดี๋ยวนะ
ส่งนะจริงขอบคุณนายอินฮะคลิปนี้สปอนเซอร์นายอินส่งให้เนี่ยแล้วก็
เออเงินกูเงินพวกเรา
เงิน <laughs>
ตึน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 
ไม่มีอีกแล้วว้าอุ้ยมาอีกคนนึงแล้วเพิงทะลวงทำไมพัดลมมันจะระเบิดตัวเองเหรอ
ใช่ปิดไหมปิดไหม
ไม่ร้อนอ้ายชุบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกสากระพือเกยใช่ไหมเกเกสากระพือเหลืออีกใบหนึ่งไม่รู้ของใครจะออกนะอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
ของเต้นแบบเขาเปิดไปเยอะแล้วนะ
น่าจะ
ของเขาออกไปเยอะแล้วนะ
ใช่แล้วโอ้โหโคตรโคตรโคตรอะไรนะโคตรโคตร คิว อาร์ code อีกใบหนึ่งครับแล้วก็เหลืออีกใบหนึ่งเหมือนกันอีกอย่างละใบแล้วก็ของผมอีกอย่างละสองใบเพื่ออาจจะเป็นเบิ้ลเบิ้ลไหมโอ้เกสรกระพือโอเคมี
สุดท้ายละ
เปิดเลยทิ้งอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่มีอะไรแล้ว
นายยินมือสาส่งให้นะ
ช่างมันแพงก็แพง
อุ้ยเดี๋ยววนดิเขาตัดลดราคาให้เรา
อันนี้ลดแล้วเหรอ
ลดแล้วเราต้องไปตัดอีกแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยหมดแล้ว
มาแล้วเหรอ
น่าจะเป็นที่ติ่ง
เฮ้ยมาแล้ว สีม่วง
เปิดไปเยอะแล้ว
มอนโนต้องเป็นอะไรนะไอ้ Maximum Belt พลังงานวะโอ้ Energy เหมือนกันครับ เอ่อ เสียดายไม่ใช่อะไรนะ เข็มขัดอะไรเข็มขัดก็โอเคแต่ไม่เป็นไรอันนี้แหละ เหลือแต่ เอส อาร์ ยังไม่รู้เป็นของใคร กับ
ลืมไปแล้วว่าปวด
เอาหน้าไป ว้าว เกิดเกิด การ์ดขาวอย่างเยอะ สามใบสามใบ เอ้ยยอมมีอะไรเลยโอ้ขนมปังอีกแล้วฮะ โอ้ขนมปังห้าใบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงไม่มากไม่มาก ไม่มากครับไม่มากขนมปังอีกนิดนึง ขนมปังขนมปัง ชัวปั๊บปั๊บปั๊บไม่มีอะไรเลยอ่า เกิดเกิด ไม่มีอะไรเหมือนกันมีวะ ไม่มีอะไร อืม มาแล้วมาแล้วเป็นโอ้โหทีแลน ครบครับ เอ อาร์ เหลือแต่ เอส อาร์ ในสี่สองนี่แหละ จะเป็นใครออกมากันนะ มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วใครก็ไม่รู้ ด้านล่างเป็น เอส อาร์ ครับ ธาตุโจมตีเป็นฟ้าคะนองข้างครับผมโอเคเลยถือว่ายอดเยี่ยม ฟ้าคะนองคลั่งครับ ได้เป็นฟ้าคะนองคลั่ง เอส อาร์ นะครับผม ก็โอเค สวยงามตามของเรื่อง ได้มาแล้วฟ้าของน้องข้างขอบคุณนายอินนะแล้วขอบคุณคนที่ช่วยเปิด <laughs> เจอกันใหม่เดือนหน้า บล็อกหน้ากากนะฮะ น่าจะสักสองสามบล็อกโดยประมาณเดานะเดาสองสามบล็อก ช่องไม่ได้หายฮะแค่ขี้ค้านลงทำเฉย แล้วก็ โอ้ อี เอ็กซ์ ไปสุดท้ายครับใครมาเนี่ย ไดโนทอสชื่ออะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลย อ่าใบสุดท้าย ไหนดูสิเป็นขนมปังไหม ขนมปัง อ่า จบครับแค่นี้แหละ